ที่นี่เรามีครบวงจรแล้วฮะตั้งแต่
ครับ
ฟัก ลูกนกนะฮะ
ครับ
แล้วก็ มีนกไข่
ครับ
มีนกเนื้อนะมีการบรรจุภัณฑ์
อืม
บรรจุภัณฑ์คือการแปรรูป
รวมแปรรูป
ไข่
ครับ
ไข่แวคคัมไข่
ครับ
เค็มไข่เยี่ยวม้าแล้วก็ไข่บรรจุกระป๋อง
ครับ ครับ อ่า
ครับ
โรงเรือนทั้งหมดเนี่ย ในบริเวณสิบไร่เนี่ย
ครับ
เอ่อเลี้ยงนกได้กี่ตัวทั้งหมด
ในขณะนี้เนี่ยมีนกไข่อยู่ประมาณแสนห้าหมื่นตัวโดยประมาณนะครับ
ฮะ แสนห้า ครับ แล้วนกเนื้อ
นกเนื้อก็ประมาณแสนห้าหมื่นตัว
สามแสน
ครับ
แล้วเต็มที่จริงๆ ถ้าจะเลี้ยงเลี้ยงได้กี่ตัวครับ
ถ้าเต็มที่น่าจะอยู่ที่ประมาณประมาณห้าแสนตัว
ห้าแสนตัว
ครับเพราะว่าเราทำแบบ
ครับ
ชั้นล่างชั้นบน
ฮะ
นะครับ
โอ้โหใหญ่ๆอย่างนี้ใช้แรงงานเยอะไหมครับ
ทั้งหมดเลยก็ประมาณ สามถึงสี่สิบ คน
สามสี่สิบคน
ครับ ครบวงจรนะทั้งอาหารสัตว์อะไรต่างๆครับ
พอไหมฮะอ่าทั้งหมดทุกอย่าง ก็คือสามสี่สิบคน
ครับ
ในขณะนี้เลี้ยงสามแสนตัวผลผลิตมีอะไรบ้าง
นกนี่มันจะให้ไข่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
แสนหนึ่งก็ประมาณ
แสนเศษ
เจ็ดหมื่นตัวนี่ก็ประมาณหนึ่งแสนฟอง
ครับครับ
ครับประมาณนั้น
หนึ่งแสนฟอง
ครับส่วนนกนกเนื้อ ก็จะอยู่ที่ประมาณวันหนึ่งประมาณ สี่ห้าร้อย กิโล
สี่ห้าร้อยกี่ตัวฮะสี่ห้าร้อยกิโล
ก็ประมาณประมาณ สามถึงสี่พัน ตัว
ทุกวัน
ทุกวันครับ
แล้วก็ลูก
ทุกวัน
ลูกพันธุ์
ลูกพันธุ์ตอนนี้ลูกนกตอนนี้ออกวันหนึ่งประมาณ
ลูกนก ฟักเข้าไป
ก็จะประมาณห้า ห้าพันห้าร้อยตัว
โอ้โหออกทุกวัน
ออกทุกวันครับ
ฟักอย่างนี้ทุกวันฮะ
ครับผม
ห้าพันห้าร้อยตัว
ครับ
โอ้โหในนี้กี่ตัวครับ
ในนี้ประมาณ สี่หมื่น ตัวฮะซึ่งเป็นนกกระทาพันไข่
สี่หมื่น ที่มีการเลี้ยงนกกระทาในบ้านเราบ้านเราคือเมืองไทยเนี่ย มันมีกี่ชนิดฮะหรือเรียกว่ามีกี่พันธุ์กันแล้วกัน
เมื่อก่อนเริ่มแรกเนี่ยบ้านเราเนี่ยจะมีสายพันธุ์ของ สายพันธุ์ญี่ปุ่น
ทำไมต้องญี่ปุ่นนะ
เริ่มต้นเขามาเขาว่านำนำมาจากญี่ปุ่นเมื่อประมาณสักห้าหกสิบปีได้แล้วนะฮะ
อ่า แสดงว่าพื้นเมืองเราไม่มีนกกระทาเลยฮะ
ครับไม่มีบ้านเราจะเป็นนกกระทาป่า
อ่า
นะครับซึ่งไม่ไม่ให้ไม่ให้ไข่
ครับ ครับ
มากอย่างนี้นะฮะ
อ่า
ส่วนนกกระทาญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะทำมาเพื่อ ผลผลิตโดยเฉพาะ
ครับ
เราก็ เลี้ยงกันมายาวนานมาก
ครับ
เข้าใจว่าสายพันธุ์เนี่ยไม่ได้เปลี่ยนเลยเพราะเริ่มมาระยะหลังเนี่ยสายเลือดชิด
อืม
ตัวจะเล็กลงอัตราการไข่น้อยลงความต้านทานโรคไม่ดีพอ
อืม ครับ
นะฮะ
อ๋อครับ
ครับ พอมาเมื่อสองปีที่แล้วเนี่ยฮะ
ครับ
ปรากฏว่าเกิด มีโอกาสมีโอกาสที่ได้ไปฝรั่งเศส
ครับ
เนื่องจาก ชาวฝรั่งเศสเนี่ยเขามา มางานวิปเอเชียที่ศูนย์แห่งชาติสิริกิติ์ ก็นำเอาโบชัวต่างๆเกี่ยวกับเรื่องนกกระทาเครื่องอะไรต่างๆ
ครับ ครับ
เครื่องถอนขนนกมา ก็เลยไปคุยกับเขาแล้วก็ชวนเขามาเที่ยวที่ฟาร์ม เขาก็มาเห็นอะไรต่ออะไรหลายๆอย่างของเราซึ่งเขาไม่มีเช่นเครื่องปอกไข่
ครับ ฮะ
นะฮะเครื่องปอกไข่เขาไม่มีเครื่องถอนขนนก แต่ของเขามีแต่ราคาแพง
อืม
ของเขาราคาตั้งสิบเอ็ดล้านของเรา สี่พัน เศษ
โอ้โหครับครับ
คุณภาพ ยังสู้ของเราไม่ได้อะไรเงี้ย
เออฮะ
ก็ปรากฏว่าเขาก็เลยยื่นข้อเสนอว่า เอาอย่างนี้ เอ่ออยากไปดูงานที่ประเทศฝรั่งเศสไหม
ฮะ
นะครับแล้วก็แต่ต้องเอาเครื่องเนี่ย เอาไปขายเขาด้วย
โอ้โหอย่างนั้นเลย
แต่ว่าไปดูงานในที่นี้คือหมายความว่าดูได้ทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องปศุสัตว์
แรก อ่า
ไม่ได้ดูด้วยตาคือหมายความสามารถเข้าไปสัมผัสได้อย่างที่เราเนี้ย
อ๋อ อืม
เพราะการเลี้ยงสัตว์นี่จริงๆเขาไม่ให้เข้ากันอย่างนี้
ครับ
นะต่างประเทศนี่ยิ่งยิ่งเข้มงวดมาก
อ่า
ก็ปรากฏว่า เอาเครื่องซึ่งเป็นเครื่องปอกไข่ที่เราคิดเราทำขึ้นมา
ไปแลกเลย
ก็เอาขายไปเป็นค่าเครื่องบิน
อ่า
นะแล้วก็ไปดูงานเขา
ครับก็เลยได้สายพันธุ์นี้มา
ไปขายกัน ก็ได้สายพันธุ์นี้มา
คือดูนกกระทาเนี่ยมันคล้ายๆไก่หรือเหมือนนกเนี่ยนะฮะ
ครับ ฮะ
วงจรชีวิตของของนกกระทาเป็นยังไงครับ
นกทุกชนิดเนี่ยจะให้การฟักประมาณ สิบห้าถึงสิบหก วัน
นกกระทาเหมือนกัน
ครับ
ครับ
ไม่ว่านกอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นนกเนี่ยนะ
ฮะ
เวลาฟักขึ้นมาเนี่ยจะมีอายุ สิบห้าถึงสิบหก วันจะออกไข่แล้ว
ครับ ออกครับ
นะครับเสร็จแล้วก็ ถ้าเป็นไก่เนี่ยก็จะยี่สิบเอ็ดวัน
อ่า
ถ้าเป็นเป็ด
ครับ
สามสิบ
อ๋ออันนั้น
นะฮะ
หนักไปหน่อย
ครับ
ทีนี้ไข่ทุกลูกเนี่ย ฟักได้ไหมฮะ
ประมาณเอ่อเราก็จะมาคัดอีกทีหนึ่งว่าไข่ชนิดใดเนี่ยที่มันเหมาะสม
ฮะ ดูยังไงฮะ
เอ่อ
<laughs> มีวิธีดูไหมครับว่า
มีฮะคือ
ไข่ลูกไหนมันมีแต่ลม
คือไข่ไข่จริงๆแล้วเนี่ยมันควรที่จะเป็นลักษณะเอ่อใกล้เคียงกัน
ครับ
นะฮะไม่เล็กเกินไปไม่ใหญ่เกินไปนะให้ลักษณะใกล้เคียงกัน
ขนาดเหรอ ขนาด
ของขนาด
อ่า
ขนาดตอนนี้ที่เราใช้อยู่ก็ประมาณฟองละสิบเอ็ดกรัม
สิบเอ็ดกรัมต้องไปชั่งเลยไหมฮะ
เอ่อ
หรือจับดูก็รู้
ประมาณการครับเราหยิบทุกวันเนี่ยเราก็
ประมาณ
<laughs> ครับ
จะรู้ฮะประมาณสิบเอ็ดกรัมให้ผลผลิต
ครับ อ่า
ฟักออกมาก็ประมาณจะเจ็ด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
สังเกตด้วยตาได้ไหมครับว่าไข่ไข่นกกระทาลูกไหนที่ฟักได้ฟักไม่ได้
ลักษณะภายนอกก็คือดูสี
อ่า
สีต้องไม่ใช่สีขาวล้วนๆหรือสีน้ำตาล
หรือ น้ำตาลล้วนๆ อ่า
ครับสองอย่าง
ครับ
นะลูกไม่เล็กเกินจนเกินไป
อ่า
และก็ไม่ใช่ไข่บุก
ครับ
ผลที่ออกมาก็ประมาณ
ไม่ไม่ออก
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ส่วนผสมพันธุ์
เอาละวงจรชีวิตเอาวงจรชีวิตตรงนี้ว่าพอสิบห้าวันเนี่ยก็ออกเป็นตัว
ครับ ฮะ
แล้วเลี้ยงเท่าไหร่ถึงจะเป็นหนุ่มสาว
เลี้ยงไปอีก เลี้ยงไปอีกประมาณอีกหนึ่งเดือน
หนึ่งเดือนสามสิบวัน
หนึ่งเดือนนี่ก็จะเป็นนกสาวแต่ว่าถ้าตั้งแต่ออกมาในประมาณสี่สิบห้าวันเนี่ย
ครับ ฮะ
ให้ไข่แล้ว
ฉะนั้นจากตรงนี้พอจะปลดระวางเนี่ย
ฮะ
อายุเท่าไหร่ฮะถึงปลดระวาง
เอ่อปลดระวางน่าจะอยู่ที่
จาก ไก่ จากนก ไข่เนี่ยก็จะปลดระวางไปเป็นนกเนื้อใช่ไหมฮะหรือเปล่าฮะหรือว่ายังไงครับ
เดี๋ยวนี้
หรือเลี้ยงควบคู่กันไปด้วยนกเนื้อกับนกเนื้อกัน
ในนกเนื้อเนี่ยพอตอนที่เราตัวเมียขึ้นเนี่ย
ครับ
เราขึ้นว่าอายุอายุสาวหนึ่งเดือนตัวผู้เราก็เลี้ยงไป
อ่า
สี่สิบห้าวัน
ครับ
สี่สิบห้าวันแล้วก็นำไปเชือดแล้ว
อ่าฮะ
นะครับตัวเมียก็ไข่พอดีในขณะที่สี่สิบห้าวัน
ครับ อ่า ครับ
ทีนี้ตัวเมียจะต้องอยู่แปดเดือนถึงสิบสองเดือน
ถึงจะ
เราถึงจะปลด
อ่า
ปลดก็คือก็เอามาเป็นนกเนื้ออย่างที่
ครับ
ที่ขายในตามตลาดบ้านเราซึ่งที่เขาบอกว่าเป็นนกไก่นาเป็นนกคุ้มนกอะไรไม่ใช่
อ่า อ๋ออ๋อมีเหรอฮะจริงหรือเปล่า
จริงๆแล้วฮะ
นกกระทาปลด
อ๋อเขาบอกอย่างนั้นกรณี
นกกระทา
ครับ
นกกระทาปลดปลด
แต่เขาจะไม่บอกว่านกกระทา
ระวาง เหรอฮะ
ครับเขาจะบอกว่าเป็นนกคุ้มเป็นนกเป็ดนกอะไรต่าง
อ๋อเหรอฮะ
ได้ราคากว่ามั้ง
เหรอครับ
ๆเขามองว่าเออเขา ความรู้สึกของคน
อืม
เอ่อคนเรามักอยากให้คนอื่นเขาหลอก
อ่าก็เลยก็เลยเดางั้นด้วย
อย่าง อย่างหนึ่ง ครับแล้วก็เดี๋ยว
เลยต้องหลอกอ่ะ
ครับ
นี้เนี่ยพระราชบัญญัติคุ้มครองสัตว์ป่าเนี่ย
อ๋อ
เขาออกมาแล้วเขาไม่ให้เอ่อกิน
ครับครับ
กินนกซึ่งอยู่ตามท้องทุ่งท้องนาอะไรต่ออะไรแล้วเพราะฉะนั้นนกที่ปัจจุบันนี้นกกระทาทางนั้น
นกป่าไม่ได้ครับครับ ไม่มี ทั้งนั้นนะฮะ
นกกระทามีคุณสมบัติพิเศษคือกระดูกเขาจะกรอบ
ครับ
แก่แล้วก็กรอบอ่ะ
นะฮะ
อ๋อกรอบกรอบทั้งนั้นครับ
แก่แก่แล้วก็จะกรอบซึ่งจริงสัตว์อย่างอื่นเนี่ยพอแก่แล้วมันจะเหนียว
ครับ
อย่างนกกระทาเนี่ยจะไม่รู้ครับว่านกตัวผู้หรือตัวเมีย
อ่า
ที่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยเราพัฒนาไปถึงว่าตอนที่ไปฝรั่งเศสนี่นะเราก็ไปเอาสายพันธุ์เนื้อมาเลย
อ๋อครับ
เหมือนกับไก่ไก่เนื้อ
อ่า ครับ
คือทั้งตัวผู้ตัวเมียเนี่ย เราทำเป็นเนื้อเลยฮะ
อืมจะให้เนื้อมากขึ้นใช่ไหมฮะน้ำหนักเยอะขึ้นครับ
ให้เนื้อมากขึ้น ครับเมื่อก่อนว่าเราเนี่ยเจ็ดตัวแปดตัวที่ผมว่า
อ๋อ
ไปเอามาใหม่ๆปู่ย่าเนี่ยพ่อแม่พันธุ์นี่นะฮะ สามตัวกิโล
โอ้โหอย่างนี้ขนาดนั้นเลยนะ
ของเขานะแต่ว่าปรากฏว่าเราก็มาทำให้เล็กลงซึ่งให้เหมาะกับผู้บริโภคบ้านเรา
ครับ อืมครับ ครับทีนี้นกเนื้อกับนกไข่เนี่ยเลี้ยงต่างกันไหม
ครับ
เลี้ยงต่างกันไหม
นกไข่นี่รู้สึกว่าจะต้องปรนนิบัติมากกว่า
นก
อ๋อ
ใส่ใจ
นกไข่
จะต้อง
มากกว่า
ปฏิบัติ
จะต้องประคบประหงมดีกว่า
ครับครับเพราะว่าเปรียบ
ค่ะค่ะ
อ่า
เปรียบก็เหมือนกับคนมีครรภ์
อ่าอ๋อครับ
ต้องให้ต้องให้ลูก
ท้องตลอด
เป็นธรรมดานะ
ท้องตลอดครับ
ออกไข่ตลอด
อ๋อจะต้องมี
เพราะฉะนั้นเขาก็เสี่ยงมาก
อ่า
ในขณะที่นกเนื้อเนี่ยก็เลี้ยงแบบไก่เนื้ออายุสี่สิบห้าวันก็ไปแล้วอันนี้อยู่ตั้งปีหนึ่งเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ที่ปีเนี่ย
อ่า ครับ อืม ต้อง
อายุความเสี่ยงต้องมีมากกว่า
อ่าเราก็ต้องดูแลเป็นพิเศษ
ต้องดูแลเป็นพิเศษ
ใช่ไหมครับ
ต้อง
ครับ
อาหารเราใช้อะไรครับเลี้ยงนกกระทานี่
อาหารเนี่ยเอ่อ เราใช้อาหารนกกระทาโดยเฉพาะ
นะฮะ ครับ คืออะไรฮะอาหารนกกระทาเฉพาะนี่
อาหารนกกระทาโดยเฉพาะก็คืออาหารไก่เนี่ยก็จะเป็นสำหรับไก่ใช่ไหมครับเป็นอาหารสำเร็จรูป
ครับ อ่า ครับ
เดี๋ยวนี้อาหารนกกระทาก็เป็นอาหารสำเร็จรูป
แต่ไม่ใช่อาหารนกทั่วๆไปนะไม่ใช่นะฮะ
ไม่ใช่ครับเป็นอาหารสำหรับนกกระทา
ครับ ครับ
ซึ่งเป็นอาหารสำเร็จรูป
ครับ
แต่ในขณะนี้เนี่ย เนื่องจากภาวะทาง ทางเรื่องเศรษฐกิจอะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ยเราก็พยายามที่จะลดต้นทุนการผลิต
ครับ ครับ
โดยการผลิตอาหารเอง
ทำเอง
ครับเมื่อก่อนนี้เราก็ยังซื้อ
ครับ
บริษัทอยู่
อ๋อ
ปัจจุบันก็ยังซื้อนะฮะแต่ว่าอนาคตเนี่ยคิดว่าเราจะผสมอาหารใช้กันเอง
อ่า ครับ อาหารส่วนใหญ่ประกอบด้วยอะไรครับพวกนกกระทาเนี่ย
อาหารนกกระทาหรืออาหารไก่เนี่ยจะใช้คล้ายๆกันคือใช้
ครับ
ปลาป่น
ข้าวโพด
ข้าวโพดถั่วเหลือง
อ่า ครับ
กระถินนะแล้วก็เปลือกหอย
อืม แต่ขอยต้องมี
ครับแล้วก็สารผสมล่วงหน้าเป็นพวกพรีบิกอะไรต่ออะไรต่างๆแต่ว่า
ครับ ครับ
ในนกกระทาเนี่ยกินอาหาร ซึ่งมีโปรตีนสูงกว่าสัตว์ชนิดอื่น
อ๋อครับ
นะเพราะฉะนั้นโปรตีนของไข่ อะไรต่างๆเนี่ย ไข่นกกระทาเนี่ยจะให้โปรตีนสูงกว่าฝ่าเอ่อ
ครับ ไก่
ฝ่าไก่
ให้ดูในกรงเลี้ยงเนี่ยอันนี้เป็นมาตรฐานทั่วไปหรือเปล่าครับว่าต้องทำในลักษณะนี้โปร่ง
เนอไม่ใช่ครับ จริงๆแล้วชอบโปร่งแต่ไม่ชอบลมโกรก
เหรอฮะ
ครับ
เหตุการณ์ไม่ชอบลมโกรกทำไงล่ะฮะ
ก็เราก็ต้องดูครับว่าลมมา
อ๋อนี่ยังมีมี
ต้องดูต้องดูทิศทางลม
ครับครับ
นะครับว่าควรจะอยู่ในทิศทางที่ไม่ลมไม่พัด
ฮะ
หรือเมื่อลมพัดมาแล้วเราก็ต้องปิดอีกข้างหนึ่ง
อ๋อเพื่อไม่ให้มันอ๋อเพื่อให้ผ่านมา
อีกข้างหนึ่งระบายใช่ครับ
ครับ
ทีนี้ถามว่าโรงเรือนมาตรฐานเนี่ย
เป็นยังไง
ผมว่าขึ้นอยู่กับความจำเป็นมากกว่า
อ๋อฮะฮะ
อย่างที่ผมเองผมเล่าให้เริ่มต้นว่าผมเลี้ยงใต้ถุนบ้านด้วยซ้ำไป
ครับ
ใช่ไหมฮะเพราะว่าเราจะมาสร้างทันทีเลยเนี่ยมันไม่เหมาะตรงที่ว่า
ฮะ ก็เห็นชาวบ้านก็เลี้ยงกันใต้ถุนบ้านนะฮะครับ
เริ่มต้นจากใต้ถุนบ้านเมื่อดีแล้วเนี่ยก็ออกมาข้างบ้าน
ครับ ฮะ
ชายคาเมื่อชายคารอบบ้านเต็มแล้วเราถึงจะมาสร้าง
ฮะ อ่า
คือ
ค่อยๆขยาย
เราทำอย่างนี้เนี่ยเรา
ครับ
ถ้าดีขึ้นแล้วก็ขยาย
ค่อยๆทำ
ฮะ
คือเราต้องรู้เลยว่าเมื่อเราทำไปแล้วเนี่ยดีแน่นอนเราถึงจะลงทุน
ครับ ครับ
เสร็จแล้วก็ถามว่ามาตรฐานอยู่ที่ไหนมาตรฐานอยู่ที่เฉพาะคนว่ามีทุนเท่าไหร่
ครับ
นะฮะ